สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามโครงการอุโมงค์ทางลอดอีกหนึ่งแห่งที่เพิ่งเปิดให้ใช้งานกันไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ และโครงการนี้ก็คืออุโมงค์ทางลอดแยกพัฒนาการ หรืออีกชื่อหนึ่งคือแยกศรีพัฒน์ซึ่งเป็นการก่อสร้างถนนทางลอดใต้สี่แยกพัฒนาการ จุดตัดระหว่างถนนศรีนครินทร์กับถนนพัฒนาการ ตามแนวถนนศรีนครินทร์นั่นเองครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ย ทางกทมซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ เขาก็ได้มีการทดลองเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถใช้งานอุโมงค์แห่งนี้ เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดได้แล้ว โดยเปิดให้สัญจรครบทั้งสองฝั่งรวม สี่ ช่องจราจร แต่ในช่วงกลางคืนก็อาจจะมีการปิดบ้าง เพื่อเก็บรายละเอียดจนกว่าจะเรียบร้อยนะครับ ตัวอุโมงค์แห่งนี้เขาก็ออกแบบเป็นทางขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับฝั่งละ สอง ช่อง มีความยาวรวมทางลาดขึ้นลงประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยแนวอุโมงค์ก็จะขนานไปใต้แนวเส้นทางของรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเลยครับ จุดเด่นของโครงการนี้คือการใช้โครงสร้างผนังทางลอด ร่วมกันกับฐานรากตอม่อรองรับเสาทางวิ่ง รวมทั้งตัวสถานีหัวหมากของรถไฟฟ้าด้วย ทำให้ต้องบูรณาการการก่อสร้างทั้งสองโครงการร่วมกัน ทางกทมที่เป็นเจ้าของโครงการเลยมอบหมายให้ทางรฟมเป็นผู้ดำเนินการนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามจุดควรระวังในการใช้งานทางลอดแห่งนี้คือบริเวณปลายทางขึ้นจากอุโมงค์ในฝั่งมุ่งหน้าบางกะปิ พอขึ้นมาแล้วจะเจอทางตัดกับทางรถไฟที่ระดับพื้นดิน ดังนั้นผู้ที่เดินทางผ่านจุดนี้ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันเป็นพิเศษหน่อย และอาจจะมีรถติดในอุโมงค์ได้ตอนที่รถไฟผ่านมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายคนเฝ้ารอมานาน ซึ่งในที่สุดก็เปิดให้ใช้งานกันจนได้ ถึงแม้จะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็ช่วยให้การจราจรในบริเวณนี้คล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ